ตัวอย่างนั้น
อะไรอ่ะโอ้โหมีรูปด้วย
ดี
เฮ้ย
เล็งดีแล้วนะ มาลองกันหน่อย
ป้าง นี่ลูกธนูเข้า
โทรศัพท์กุญแจบัตรประชาชนเอามาหมดแล้ว
ไปเถอะ
จะไปไหน
เกี่ยวอะไรกับคุณด้วยล่ะ
ผู้จัดการเฉิง ฉันมีเรื่องส่วนตัวจะคุยกับเชฟเซิ่งหนานขอบคุณ
ฉันไปรอข้างล่างนะ
อ๋อ
สุดสัปดาห์เธอว่างไหม
ไม่ว่าง ฉันจะไปคลาสอบรมที่โรงแรมอิงฮัววาน
อบรมอะไร กับใครเหรอ
แน่นอนว่าก็ต้องกับพี่จืดเชียนของฉันนะสิ
กับเขาเหรอ ไม่ได้ เธอไปไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า สุดสัปดาห์นี้ที่จือจริงมีงานเลี้ยงใหญ่มากเชฟทุกคนต้องทำโอทีเธอไม่มีเวลาไปไหนได้หรอก
งานเลี้ยงใหญ่มากเหรอ
ก็ใช่สิ
ทำไมฉันถึงไม่ได้รับแจ้งเลยล่ะ
เธอได้รับแจ้งอยู่เดี๋ยวนี้ยังไงล่ะ
แต่ว่าไม่เป็นไร ถึงจะมีประกาศที่ว่า ฉันก็ส่งรายงานขอพักร้อนประจำปีกับผู้จัดการเสิร์ฟไปตั้งนานแล้ว แล้วก็อนุมัติแล้วด้วย
เหรออะไร
อะไร คุณเป็นผู้อำนวยการใหญ่ทำไมต้องมาสนใจอัตราการเข้างานของเชฟด้วยแปลกจริงๆเลย ควบคุมเยอะไปหมด
ฉันไม่ได้ คิดจะควบคุมเธอ เธอจะไปก็ได้ฉันจะให้มั่งซินเจ๋ไปกับเธอด้วยแล้วกัน
ฉันไม่เอาหรอก ทำไมคุณต้องให้ผู้ช่วยของคุณไปกับฉันด้วยเล่า ฉันมีพี่จือเทียนก็พอแล้ว
เธอจะไปกับเขาไม่ได้นะ เธอจะไปกับเขาไม่ได้
แล้วทำไมฉันถึงไปกับเขาไม่ได้ฉันจะไปกับใครจะไปกับใครทำอะไรเกี่ยวอะไรกับคุณด้วยเป็นอะไรกับฉันเหรอ
ก็ฉันเป็น ฉันน่ะ เป็นเจ้านายของเธอไง
เมื่อก่อนใช่ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วพี่จือเชียนถึงจะเป็นเจ้านายโดยตรงของฉัน บ๊ายบาย พี่จือเชียน ฮะ
เสียงอ่อนเสียงหวาน <laughs> พี่จือเชียนเหรอ โถ่เอ้ย พี่จิ้นน่าฟังกว่าตั้งเยอะ
ว้าว <laughs> สุดยอดเลยสอนฉันสอนฉันตาฉันบ้างตาฉัน
มา ถืออันนี้ไว้ใช่มือซ้ายถืออันนี้ยื่นมือขวามาใส่ไว้บนนิ้วกลาง
เฮ้ย ไหนบอกว่ามาเรียนคอร์สพิเศษไม่ใช่เหรอ
นี่แบบนี้
ผมได้ยินต้าหลาปาพูดว่าวันนี้ไม่ต้องเข้าเรียนคอร์สพิเศษวันนี้เป็นวันกิจกรรมอิสระ
จับตรงนี้ไว้ เอาละอย่างนั้นแหละ
กิจกรรมอิสระพามายิงธนูเนี่ยนะ
ใช่ แล้วก็ใส่ลูกธนู
ยิงธนูก็ดีนะร่างกายแข็งแรงอ๋อไม่ดีครับไม่ดีไม่ดีสักนิดเลยขอโทษ
เฮ้ย ฮะ
ดูนี้
เฮ้ย
ดี มา
โอ้โห
สีดำหันเข้าหาตัว
มีอกด้วยเขาทำอะไรอ่ะมีโค้ดแบบนี้ด้วยเหรอ ฮะ
ขอโทษนะ
นายดูมือเขาสิมือเขาจับมือเธอด้วย
นั่นนะสิมีโค้ชแบบนี้ด้วยเหรอเป็นโค้ชคุณต้องจับมือคนอื่นด้วยเหรอหาประโยชน์ให้ตัวเองนี่แย่เกินไปแล้ว
แบบนั้น แล้วประคองไว้ ยกขึ้นมา
อุ้ยอะไรกันเนี่ยไปใหญ่แล้วไปใหญ่แล้ว
3 1 2 เล็งไปกลางเป้า ได้อยู่ได้อยู่
นายเอาอุปกรณ์ทั้งหมดนี้ไปทำเป็นของใหม่แล้วส่งไปที่บ้านฉัน
สีดำหันเข้าหาตัวอย่างนั้น
อะไรอ่ะโอ้โหมีรูปด้วย
ดี
เฮ้ย
เล็งดีแล้วนะ แล้วมาลองกันหน่อย
ป้าง นี่ลูกธนูเข้าหัวเลย ยังไม่หนำใจอย่างนี้ต้องอีกดอก โดนธนูปักหัวสองดอกตายซะ มโนว่ามันตาย ตายซะสารฝูเถียน ตอนนี้พวกเขาทำอะไรกันอยู่
พวกเขาเพิ่งจะไหว้เสร็จ ตอนนี้กำลังจะแขวนใบอธิษฐาน
ไร้สาระ สารฉีฝู
เหมาะกับเธอ
ต้องแขวนจุดที่แข็งแรงหน่อย
บนนั้นเขียนว่าอะไร
เขียนว่า ขอให้หัวใจของใครคนหนึ่งไม่แยกจากกันตลอดไป อุ้ย
ไม่ไหวจะทนแล้ว
ใจเย็นพี่จ๋าใจเย็นใจเย็นนี่ผมจะบอกให้นะความรักก็เหมือนกับตลาดธุรกิจนั่นแหละคุณเปิดไพ่ตายตอนนี้เหมือนแหวกหญ้าให้งูตื่นนะคุณนะเฮ้ยใจเย็นสิใจเย็นตีเลยตีผมเพื่อระบายความโกรธตีเลยตีเราจะไม่ไปใจเย็นใจเย็นนะจ๊ะพี่จ๋าใจเย็น ใจเย็น ใจลึกๆ ใจเย็นนะใจเย็น อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เสี่ยวเจีย
ฮะ
นายก็ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรดีสักอย่างนะ ดีมาก ขอบคุณนายมากนะ จับตาดูต่อไป
เฮ้ยหัวใจจะวาย
จือเชียนสันติและความสุขเซิ่งหนานผอมในชั่วข้ามคืน ไม่แยกจากกันตลอดไปมาจากไหน
ดูผิดแถวครับ ของถูกไม่มีราคานี่ครับ
ไปซื้อมาให้ฉันแผ่นหนึ่ง
ฮะ อ๋อได้
อ๋อ
Seeing you walking up to me, you just made me wanna smile. Only for you, you are the only one, my love. It's so overwhelming, baby. Your pretty face and lovely kisses.
ได้ เลย
I will never let you go, 'cause you're the one. I can give you all my
ได้
ซึ่งหนานผอมในชั่วข้ามคืน ลู่จิ้นได้ ต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ
คือความหมายหลักของผมคือไอ้หนุ่มแซ่เฉิงคนนี้จีบสาวเก่งจริงๆเรื่องที่ถ่ายรูปเก่งมากอ่ะ
ก็แค่กล้องถ่ายรูปห่วยๆตัวหนึ่งมีอะไรให้ถ่ายนักหนา
อันนี้คุณไม่เข้าใจนะผมจะบอกให้ผู้ชายคนนี้อยากถ่ายให้ผู้หญิงดูดีเป็นงานฝีมืออย่างหนึ่ง เพื่อนผมหลายคนเนี่ยเกือบต้องเดินบนเส้นทางการหย่าร้างที่ไม่มีทางหวนกลับเพราะการถ่ายรูปภรรยาน่าเกลียดเกินไปคุณดูสิอาจารย์กู้ยิ้มยังมีความสุขแค่ไหน
โอเคยิ้ม
เงยหน้าขึ้นอีกหน่อย
อีกรูปนะ
จะบอกให้นะพี่จ๋านี่เป็นครั้งแรกที่ผมพบว่าที่แท้อาจารย์กู้สวยสง่าขนาดนั้น น่ารักอ่อนหวานเมื่อก่อนโหดร้ายกับผมตลอดอ่ะ
ปกติฉันก็โหดร้ายเหรอ
คุณไม่เป็นคุณอ่อนโยนน่าเคารพนับถือบอสครับ ผมว่าคุณหิวแล้วล่ะเราตามมาทั้งวันแล้ว
ฉันไม่หิว โมโหจนอิ่มแล้ว ดูต่อ
ผมหิวนะ
โอ้ยเดินไม่ไหวแล้ว
พยายามหน่อยจะถึงแล้ว
คุณดูหน้านี้สิมันทั้งยาวทั้งกว้าง
อ๋อโอเคโอเคทั้งยาวทั้งกว้างนะ
ทั้งยาวทั้งกว้าง
ทางนี้ทางนี้ อ่ะอันนี้
ทั้งยาวทั้งกว้าง
เฮ้ย มานี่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 ก่อนใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
เขาเข้าห้องไปแล้ว ไม่นะ เธอยอมให้เขาเข้าห้องด้วยอ่ะเห็นใช่ไหม
อย่าคิดมากสิดื่มหนักแล้วมาส่งกลับมันก็ปกติมากนะ
อ๋ อปกติเหรอ
ปกติมากเลย อย่าไปอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่จ๋าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อะไรเล่า
สง่างามไว้สง่างาม
ปล่อยฉัน
เฮ้ย
นี่
แบบนี้เราสองคนเปิดห้องข้างๆผมจะช่วยคุณหาทางเองสง่างามสง่างาม
สง่างาม ใช่
ใช่